ถึงเวลาเราต้อง จอดซ่อมก่อนนะครับ แต่ว่าเราก็ไปจกลูกสะลูกใหญ่มา ก็น่าจะ ต้องเปลี่ยนซีลเร่งแท็กแล้วก็ roller อย่างโน้น roller carrier โอ้หลายตัวนะครับ ก็น่าจะ เงินไม่พอ ก็ใช้ไปก่อน เราก็ซ่อม เปลี่ยนเป็นบางตัวก่อน เงินขุดสระมาเมื่อวานนี้ก็น่าจะไม่พอนะครับ โอ้ ซีลเร่งแท็กก็ไม่กี่บาทหรอก มันมาแพงกับไอ้พวก carrier กับ roller นี่แตก แตกละ แน่น ตัวนี้แตกกี่ตัวสอง สาม แตกสาม สามสี่ห้าหกแตกหกตัวโอ้ ฝั่งนี้ก็ carrier สองตัว roller สี่ตัว โอ้ไม่พอหรอก ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ มันแตกบ่อย ใช้ได้ประมาณเดือนเดียวก็ ไปแล้ว ได้จากสองเดือนสามเดือนเนี่ยโอ้คุ้มเลย เพราะรถเรามันเดินบ่อย อันนี้ต้องเช็ค ช่วงล่างก่อนครับ ไอ้ตัวนกนั้นก็มาจิกตรงนี้ทุกวันเลย ไม่รู้จะออกเลขนี้หรือเปล่า เออ ถ้ามันออกมาเลขนี้ก็ พอ หอมปากหอมคอนะครับ ไม่กล้าเล่นเยอะ <laughs> ไม่รู้มัน จะอะไรกันนักหนากับกระจกตัวนี้ ทุกวันเลย ไปมันเกือบตกแล้ว เจ๊เราเรื่องอยู่ให้คลายไอ้ตัวนู้นก่อนก็ไม่คลาย เออตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วเจ๊บอมตกแล้ว ตกแล้ว เกือบเหยียบตัวเองแล้วเอง <laughs> เกือบเจ๊ช็อตเด็ด ตกแล้ว แม่งโคตรเบาเลยเนาะ แม่งเหมือนเบาเหมือนนุ่นเนาะ เดี๋ยวพอเปลี่ยนข้างนี้เสร็จข้างนู้นรั่วอีก <laughs> ไม่รั่วแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับป๊ายันแม็คโครด่วนครับสวัสดีครับ